วัสดีครับ TD Probike จัดเข้ามาใหม่ถามกันเข้ามาหลายท่านแล้วนะครับ จัดมาให้แล้วต้องจัดต่อเลยครับ ซื้อเลยนะครับ เป็น Triumph T100 ปี 2020 นะครับ คันนี้รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนนะครับ สีเดิมทั้งคัน เน้นเลยครับ คันนี้เดิมๆแห้งๆนะครับ ดูแข้งเครื่องสวยเลย สีเครื่องไม่มีพองนะครับ สีเครื่องไม่มีพองนะครับ รถเดิมๆนะครับ ดูรถกันดูครับ แข้งเครื่องสวยไม่มีถลอก ไม่มีร่อน ไม่มีพองนะครับ เนียนกริบคันนี้ครับ แผงคอสวยเลย รถคันนี้มือเดียวออกห้างนะครับไปดูฟังเลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 21,822 โลไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงยนต์ครับ เนียนๆเลยครับคันนี้ คันนี้ผ่าท่อมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ TD Probike นำเสนอในราคานะครับ 279,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะทาง IB เลยนะครับ เช็คกันเข้ามา TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ ขอบคุณครับ